สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้า พี่น้องจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่7เดือน8จ้าวันจันทร์มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลของวันศุกร์วันที่4ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าแนวทางของเราพลาดไปอีกมือหนึ่งเนาะจ้ารอบเช้าพ้นออก09434สำหรับรอบบ่าย27547สำหรับเด่น7วิ่งรูด7 7447อยู่รอบบ่ายอยู่รอบเช้าเนาะจะให้รอบเช้ามาออกในรอบบ่ายเนาะสำหรับ3223เด่น3วิ่งรูด3นี่ให้รอบบ่ายก็มาออกในรอบเช้าเนาะจะ34โอ้โห ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันจันทร์เนาะจ้ามื้อนี้แนวทางของเฮาสิมาให้ตามสูตรหรือบ่ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าช่วงนี้ถ้านิเคอิยังบ่ค่อยเดินเนาะจ้ายังเดินบ่ค่อยดีกะพักๆไว้ก่อนเนาะจ้าพักๆไว้ก่อนก็ได้เนาะ ถ้า เดินดียามใดจังค่อยมาติดตามรับชมเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อจากก่อนสิไปรับชมฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยนอกจากเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยอยู่แล้วก็วางแนวทางกับพี่น้อง FC ต่อไปแบบ ดนๆยาวๆเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่9กับ8สำหรับรอบเช้าจ้า เด่น9วิ่งลูด9จับคู่92 93 95 97 97เนาะจ้ะ90เด่น8วิ่งรูด8จับคู่82 83 84 80 89 85สำหรับรอบบ่าย4กับ3วิ่งลูดจ้าเด่น4วิ่งรูด4จับคู่42 47 45 40แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ 40 48จ้ะ สำหรับรอบบ่ายนี่ ขอกันเบิ้ล44ด้วยละกันเนาะเพราะว่า งวดนี้เจ้าหูซื้อว่า เบิ้ล44เนาะจ้ะสำหรับรอบบ่าย ขอกันเบิ้ล44ไว้ให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งด้วยละกันเนาะจ้ะ สำหรับเด่น3วิ่งรูด3จับคู่37 39 32 35 38จ้ะ34 43งวดก่อนวัน วันศุกร์นี่ออกไปแล้วเนาะจ้ะงวดนี้บ่ได้จับให้เนาะ สำหรับรอบบ่ายนี่ กันเบิ้ลติดเบิ้ลไว้44เนาะจ้ะลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้า48 40อ่ะเบิ้ล44สำหรับ รอบเช้าเน้นอยู่ที่84 83 92กับ97จ้ะ นี่คือหุ้นนิเคอิของมือนี่เนาะจ้ะกับประมาณนี้ตามนี่เนาะจ้าอันนี้ขึ้นอยู่กับความมักความชอบถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า